มาค่ะเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อนะคะนี่เนาะ ไก่ต้มน้ำปลา รสเด็ดนะคะ สูตร Bai Buriram นะคะเพื่อนนี่ไก่ต้มน้ำปลาในต่างแดนนะคะเพื่อนเรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วนะคะเพื่อนมามากินกันเลยนะคะ น้ำจิ้มแซ่บรสเด็ดนะคะ สูตรในต่างแดนพี่น้อง สูตรในต่างแดนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะ วันนี้พี่บายจะมาทำเมนูรสเด็ดนะคะ ไก่ต้มน้ำปลาในต่างแดนนะคะเพื่อนนี่เนาะอ่า ไก่ต้มน้ำปลานะคะน่องไก่ต้มน้ำปลานะคะ เราใช้น่องใหญ่นะคะ เราใช้น่องใหญ่นะคะ lamb stick นะคะ chicken lamb stick นะคะ นี่เนาะอ่าเครื่องปรุงเราก็จะมีนี่นะคะเพื่อนเนาะใบมะกรูดนะคะ รากผักชีนะคะเพื่อนล้างหมดแล้วนะคะ นี่ขิงนะเพื่อนอันนี้ขิงเด้อพี่น้อง ขิงมันอ่ะอยู่ในช่องเย็นมันก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนเออนี่เนาะขิงนะ แล้วก็ขมิ้นนะคะ ใส่ขมิ้นเพื่อให้ไก่ผิวสวยนะคะเพื่อนเนาะอืม นี่เนาะอ่าเครื่องปรุงเราก็จะมีอ่าซอยซอสนะคะเพื่อนน้ำปลานะคะซีอิ๊วดำนะคะ เราไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะเพื่อนเราใช้น้ำตาลทรายนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ มีเกลือในนี้นิดมีเกลือในนี้ด้วยแล้วก็มีผงนัวในนี้นะคะเพื่อนเนาะเออเครื่องปรุงเราก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ เนาะเราเตรียมหม้อมาขนาดนี้นะเพื่อนนี่ ใส่น้ำนี่นะคะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาต้มน้ำนะคะเพื่อนนี่เนาะเดี๋ยว นี่เนาะเพื่อน เราเอาพวกนี้ลงไปต้มในน้ำก่อนเนาะเพื่อนนี่เนาะ เอานี่ไว้ ทำน้ำจิ้มนิดนึง ใส่ใส่ใส่เครื่องปรุงลงไปก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราค่อยไปตั้งหม้อตั้งเตานะ ใส่ไปเลยนะคะเพื่อนอืม นี่นอนเพื่อน นี่นอนเพื่อนเมื่อเราตั้งหม้อแล้วเราก็จะมาใส่ เครื่องปรุงเลยนะคะเพื่อนนี่เนาะซีอิ๊วดำนะคะเพื่อน กะไปนะคะซีอิ๊วดำกะให้มัน พอให้ไก่เราสีสวยนอนเพื่อนนี่เนาะ กะไปประมาณหนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะนะเพื่อนนี่เนาะ ซีอิ๊วดำนะครับกะเอาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่เนาะ ต่อด้วยซีอิ๊วขาวนะคะกล้าเด็กสมบูรณ์นะคะเพื่อนนี่เนาะกะเอานะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ กะเอาได้เรากะได้ถ้าเราทำกับข้าวประจำเราจะรู้ว่า ทำลักษณะนี้มันจะประมาณเท่าไหร่นะคะ นี่เนาะ พี่น้องนี่ก็คือน้ำตาลทรายและก็เกลือและก็ผงนัวนะคะเพื่อน ซึ่งเราไม่มีน้ำตาลปี๊บเราใช้แบบนี้ไปเลยนะคะเพื่อนการอยู่ในต่างแดนนะคะเพื่อนไม่จะ มีอะไรก็ต้องใส่ไปนะคะเพื่อนๆเนาะ ใส่ ใส่ลงไป ครบแล้วนะคะเพื่อนๆ เราปิดฝาไว้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆพี่ใบใส่ไก่ลงไปแล้วแล้วเมื่อกี้นะ เออใส่ไก่ลงไปตอน ไม่ได้กดถ่ายนะพี่น้องเอ้ยลืมอีกแล้วลืมหมดปีหมดชาตินะคะเดี๋ยวเราจะมาปิดฝาไว้ให้มันเดือดนะคะเพื่อนเนาะ แล้วเราจะไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะเพื่อนและก็เราจะกินเป็นเมี่ยงนะอืมน้ำจิ้มถั่วนะคะ เพื่อนๆพี่ใบมีใบเตยในสวนนั้นเพื่อนเราจะมาเด็ดใบเตยนะคะ ไปใส่อ่า ต้ม ต้มไก่เรานะคะเพื่อนเนาะอ่า ไก่ ต้มน้ำปลาเรานะเราใส่ใบเตยด้วยนะเพื่อนเพื่อให้มันหอมนะ อืม นี่เนาะใบเตยในสวนนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปล่างนะเพื่อนเนาะเอาไปล่างก่อนแล้วก็มาใส่เดี๋ยวเราจะไปทำน้ำจิ้มนะคะ ไก่ต้มเราก็ได้ที่แล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเราจะไปตักเลยนะคะ เพื่อนไก่ต้มน้ำปลาเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะน่องไก่ต้มน้ำปลานะคะเพื่อนนี่เนาะ มากินกับผัก ผักเป็นสวนนะคะเพื่อนโอ้ยไฟก็ดับ ผักเราจะมีเป็นสวนเลยนะคะเพื่อนนี้เนาะผัก สลัดนะคะถั่วงอกนะคะคอเรียนด้านะคะ อ่า ผักหอมนะคะผักชีนะคะเพื่อนนี้เนาะ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะมามามาเลยมาเลยมาเสิร์ฟกันนะ มาค่ะเพื่อนมาเด้อมาเด้อนะคะนี่เนาะ ไก่ต้มน้ำปลา รสเด็ดนะคะสูตร Bai Buriram นะคะเพื่อนนี่ไก่ต้มน้ำปลาในต่างแดนนะคะเพื่อนเรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วนะคะเพื่อนมามากินกันเลยนะคะ น้ำจิ้มแซ่บรสเด็ดนะคะสูตรในต่างแดนพี่น้องสูตรในต่างแดนนะคะ มามา เราหลายใหญ่ห้างหิวข่าวหิวข่าวนะคะ นี่วันนี้ก็ใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวนะพอดีอันเส้น มีหมดนะเพื่อนเออ กินในสิ่งที่เรามีนะพี่น้อง กินในอันสิ่งที่เรามีเนาะโอ้ยไฟดับ นี่เนาะผักมาเป็นส่วนนะจ๊ะนะจ๊ะ มาเลย มาซอยกันเลย ว่าหลาย <laughs> มาประเดิมเลย ประเดิมเลยไก่ร้อนๆเลยฉีกได้ปะเนี่ย ไก่มันร้อนพี่น้อง ไก่มันกำลังร้อนๆเพิ่งตัก ตักออกมานะ ใส่ผักหอมด้วยเนาะเป็นเพื่อนพี่พายชอบกินผักหอมเด้ นี่นะ มันไฟดับอีกแล้วพี่น้อง คือ ไฟที่บ้านหลังบ้านเนี่ยตั้งเป็นอัตโนมัตินั่นเพื่อน มันจะปิดเปิดเองโดยอัตโนมัติเนาะ มันก็เลยดับบ่อย อืม <laughs> มันก็เลยดับบ่อยนะ เอ๊ะมา อืม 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 อร่อย น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสามรสเด้อพี่น้อง อืม ซื้อผักสลัดมานั่นเพื่อน โคตรแพงเลยผักเนี่ย ช่วงนี้ผักฝรั่งแพงนอนเพื่อน นั่นดับอีกแล้วไฟ ผีโลกเบลลี่ผีโลก อืม มา อืม พระเจ้าจอดเอ้ย อ้ำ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 มามามา อืม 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 ต้มเปื่อยมาก เพื่อนๆ ไก่เราดูดี perfect นะเพื่อน อร่อยมากเพื่อน เนี่ยถ้าเป็นไก่ไทยเนี่ยแซ่บเลยนะเพื่อนเนี่ยมันเป็นไก่พันธุ์เนาะเป็นไก่พันธุ์ แต่ก็แซ่บอยู่เพื่อน ดีกว่าไม่มีกิน อืม อืม ดีกว่ากินดินนี่ แซ่บเวอร์มามาเด้อมาเด้ออืม อืม นี่นอนเพื่อน พี่ปายก็ ทำวิธีทำให้ดูแล้วนะคะในสูตร ของคนต่างแดนเพื่อน วันนี้ไปหาซื้อตะไคร้ไม่ได้ ปกติมันต้องใส่ตะไคร้ด้วยนะคะเพื่อนมันต้องใส่ตะไคร้เนาะทีนี้ไปหาซื้อตะไคร้ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้หน้าหน้าหนาวเนาะ ก็เลยไม่ได้ใส่ตะไคร้ก็ไม่เป็นไรนะคะมีเฮิร์บหลายอย่างแล้วนั่นเพื่อนไม่เหม็นข้าวนะ ใส่ใบเตยด้วยไม่เหม็นข้าวอร่อยนะคะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ